อันนี้คือสวนองุ่นที่ประเทศอิสราเอลนะครับผมเดี๋ยววุฒิชัยสิพาเข้าไปชมนะครับมีพี่คนหนึ่งถามเข้ามาว่าไทย วิธีการขึ้นค้างขององุ่นให้ดูหน่อยนะครับเพิ่นอยากจัดการ แบบมันจะมีหลายแบบด้วยครับแบบตัว T แล้วก็แบบตัว Y อันนี้เป็นแบบตัว Y นะครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับปลูกปีเดียวนะครับปลูกปลูกปีเดียว เก็บเกี่ยวปีเดียวพี่น้องครับ ปีนี้ได้ขึ้นเน็ตเฮาเลยครับผม ได้ลงทุนนะครับมีเงินซื้อเน็ตมาคุม สุดยอด ครับสุดยอดอีหลีประเทศอิสราเอลครับผมคุมไว้ก็คุมไม่ได้นะครับนกนกเยอะมากนกแก้วนะพี่น้องครับนกแก้วหลายแห้งเดี๋ยววุฒิชัยสิพาเขาไปชมทางในครับว่ามันดกขนาดใดครับผม ครับผมนี่ก็เป็นองุ่นดำนะครับผมองุ่นดำไร้เมล็ดนะครับเริ่มแล้วครับปีนี้ครับอ่าคนติดตามพวกเก่าวุฒิชัยก็สิเคยเห็นนะครับตอนมันสุกสิเป็นสีอะไรนะครับผมเป็นสีดำนะครับผมดกอีหลีพี่น้องครับตาสะออนนะครับเอามาฝากมาตอนพี่น้องเขาทางไทยนะครับ เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องผู้ติดตามทุกคนนะครับที่ชมวุฒิชัยตลอดมาให้กำลังใจวุฒิชัยตลอดมานะครับก็มีแต่สวนผลไม้นะครับผลไม้ทางเหนือนะครับประเทศอิสราเอลเพิ่นจะ ปลูกผลไม้เยอะนะครับผมเป็นสวนผลไม้พี่น้องครับอันนี้เป็นสวนองุ่นนะครับผมของน้องซันนะครับ วันนี้เพิ่นบ่ได้มานะครับผม วุฒิชัยก็เลยบ่ได้มาโดนแล้วครับจนหน่วยใหญ่แล้วครับผม ตั้งแต่เพิ่นได้ออกยอดใหม่ๆแล้วครับพี่น้องครับวุฒิชัยบ่ได้มามาอีกรอบนี้จนใหญ่พี่น้องครับโอ้ยเบิ่งในแต่ละพวง พี่น้องครับ ได้จักแถวหนึ่งโอ้ครับ การจัดการเขาดีครับพี่น้องครับทางประเทศอิสราเอลเขามี นี่ใช้ยาเยอะมากนะครับพี่น้องกันบ่ใช้ยาแบบ บ่ได้ขายได้พี่น้องครับ แมลงเยอะมากนะครับศัตรูพืชสำคัญก็คือนกนะครับผม นกหลายอีหลีพี่น้องนกนี่ อันนี้เขาตัดแต่ง ตัดแต่งดอกไปแล้ว แล้วก็มาแต่งหมากอีกรอบนะครับผม ต้องแต่งหมากออกคันบ่แต่งบ่ใหญ่หน่วยบ่งามนะครับไม่สามารถสิ export market บ่ได้คุณภาพคุณภาพบ่ผ่านนะครับผม นี่นะครับมีหงมาหงมาห่างเนี่ยปลูกห่างกันประมาณเมตรครึ่งนะครับผม นี่นะครับพี่น้องระบบสายน้ำหยดเหมือนเดิม ขึ้นค้างจะเป็นตัว T นะเป็นตัว Y พี่น้องครับระบบตัว Y นี่ครับเห็นบ่ เสาเพื่อที่จะค้างลวดเพราะที่เขาเป็น มันเป็นเครือนะพี่น้องเนาะผลไม้ตระกูลเครือนะครับผมต้องใส่ทำค้างแบบนี้นะครับเฮ็ดเป็นอุโมงค์ครับผม เฮ็ดเป็นอุโมงค์เวลารถแล่นเขาแล่นมันจะแล่นง่ายครับผม ถ้าเป็นตัวที่ก็เก็บง่ายคือกันพี่น้องครับแต่ส่วนมากถ้าเป็นตัวที่เขาจะปลูกองุ่นไอ้ทำไว้นะครับ อันนี้เป็นองุ่นกินสุก สุดยอดพี่น้องครับ นวัตกรรมของประเทศอิสราเอล ก็ต้องพูดถึงครับพี่น้องครับเขาเจ้าขึ้นซื้ออยู่แล้วครับประเทศอิสราเอลปลูกหยังก็งามครับผมเพราะว่าเขาวิจัยออกมา แต่ละตัวนะครับของยาตัวยาแต่ละตัวที่เขาทำมา ดีมากครับผม มาฝากพี่น้องตอนทางไทยทางไทยเขาก็ปลูกได้พี่น้องครับจะเป็นพวก จะเป็นไว้มะละกานะ